สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม xobazjr กับเกม The Spike Volleyball Story นะครับผมนะ วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มีลูกค้าเนี่ยติดต่อเข้ามานะครับผมนะต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับผมนะที่จริงไม่อยากรับเงินด้วยแต่ว่าสินน้ำใจอยากรับไว้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมนะ อ่ะวันนี้นะครับผมก็จะมาโปรโมทกลุ่มเกม The Spike นะครับของคนไทยแท้ๆเลยนะมาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองเข้ามาจอยกันได้นะครับคือกลุ่ม Discord ของผมเนี่ยถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มนะจะรู้ว่าผมเนี่ยไม่ได้แบบมีการขาย ID ไม่ได้มีการรับเติมเกมนู่นนี่นั่นนะครับมีแค่แบบว่าแจกโค้ดเกมแล้วก็พูดคุยกันเรื่องเกมเป็นส่วนใหญ่เนาะแต่ว่ากลุ่มนี้เน้นไปที่เกม The Spike เลยนะครับมีการรับซื้อขาย ID ด้วยนะครับส่วนข่าวสารเกมเนี่ยก็มีอัปเดตตลอดนะครับถ้าอยากจะสอบถามปัญหาอะไรก็สอบถามในกลุ่มนี้ได้เลยนะและที่สำคัญนะครับแอดมินกลุ่มนะครับมีบริการรับเติมเงินเกม The Spike ด้วยนะ ผมไม่ใช่เจ้าของกลุ่มนะขอย้ำอีกทีนะครับอันนี้ขอย้ำไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่เจ้าของกลุ่มนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วผมนะใช้ Discord เป็นหลักนะครับถ้าใครอยากจะขาย ID หรือเติมเกมใน community ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่ทางพูดคุยกันมากกว่านะถ้าใครอยากจะเติมเกมอยากจะขายดีอยากจะแบบสอบถามปัญหานู่นนี่นั่นนะครับก็แนะนำนะเข้ากลุ่มนี้ได้เลยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้ description แล้วก็แปะชื่อกลุ่มเอาไว้ให้นะครับในคลิปนะต้องขอแนะนำจริงๆอยากให้เข้านะเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าแบบกลุ่มที่แบบว่าเน้นไปที่เกม The Spike อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไงเพราะว่าอย่างช่องผมมันก็เน้นไปที่เกม The Spike ก็จริงแต่ว่าก็มีหลายๆอย่างแหละผมก็ทำเกมนู้นเกมนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เน้นที่เกม The Spike มากเท่าไหร่แต่ว่ากลุ่มเนี้ยมีการซื้อขายดีด้วยมีการรับเติมเกมด้วยนะครับมันครบครันไงในกลุ่มเดียวก็อยากแนะนำให้เข้ากันนะกลุ่มนี้แปะลิงก์ไว้เด <coughs> ลิ้นพันขอใหม่พูดอะไรไม่รู้ลิ้นพันนะครับลิงก์อยู่ใต้ description ไปเข้ากันได้ครับกลุ่มเกม The Spike นะจากคนไทยแท้ๆอย่างแน่นอนนะครับผมนะก็ต้องขอบคุณมากจริงๆที่ติดต่อมาให้โปรโมทนะเอาจริงผมอยากโปรโมทให้ฟรีด้วยแต่ว่าก็นั่นแหละสินน้ำใจอยากรับไว้ต้องขอบคุณมากจริงๆอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่ะ ก็ขอย้ำอีกทีนะครับว่าผมนะครับผมเนี่ย xobazjr นะครับไม่ขาย ID เกมไม่รับเติมเกมนะครับผมนะเพราะฉะนั้นถ้าใครแอบอ้างชื่อผมเนี่ยก็ขอให้แจ้งกันได้เลยนะผมไม่ขายอะไรแต่อย่างใดนะครับไม่หารายได้จากเกมเนาะคือหารายได้จาก YouTube เป็นหลักไงรับงานอะไรเงี้ยเป็นหลักนะครับไม่หารายได้จากเกมเนาะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยก็ดูให้ดีนะครับทำไมพูดคำว่าก็บ่อยจังวะนั่นแหละอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้สติดูให้ดีนะดูเครดิตนู่นนี่นั่นนะครับให้คือผมไม่อยากบอกว่าแบบใครแม่งไม่น่าเชื่อถือหรืออะไรอย่างงี้ไงเพราะว่า คือแบบเดี๋ยวมันส่งผลกระทบต่อการแบบว่าทำมาหากินของแต่ละคนเนาะดูเครดิตที่ดีแล้วกันนะเรื่องนี้ผมขอไม่ยุ่งแล้วกันนะครับอ่ะลาไปก่อนแล้วกันนะครับ see you again goodbye ครับผมนะอย่าลืมนะซื้ออะไรให้ดีก็มีสติครับ